สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมากินข้าวด้วยกันนะคะเนี่ยค่ะวันนี้ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะก็วุ่นทั้งวันเลยนะคะนี่ ข้าวเย็นนะคะก็จะเป็นกับข้าวแกงทั้งหมดเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็น ครัวกิ้งไก่นะคะแล้วก็มีส้มตำนะคะแล้วก็มีนี่ค่ะมีแหนมหมูนะคะแล้วก็ มีนี่เลยค่ะมีไก่ย่างนะคะเนี่ยค่ะมากินข้าวด้วยกันนะคะเนี่ยค่ะตอนเย็นๆเลยนะคะนะคะ บรรยากาศเลยนะคะ นี่ค่ะมากินข้าวด้วยกันนะคะวันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวนะคะเนี่ยค่ะก็จะมีข้าวเหนียวนะคะ อันนี้กินข้าวเหนียวนะคะ ก็จะมีส้มตำค่ะแล้วก็จะมีนี่เลยค่ะแหนมนะคะเนี่ยค่ะแซ่บๆด้วยกันนะคะเนี่ยค่ะ ไก่ย่างนะคะมากินข้าวด้วยกันเลยนะคะเนี่ยค่ะคุณแม่ก็กำลังนั่งกิน วันนี้กินกับอะไร ฮะ กินดูซิเนี่ยอร่อยไหม อันนี้ไก่ย่าง ก็ เนี่ยค่ะส้มตำอันนี้นะคะเจ้านี้ก็กินประจำเลยนะคะเนี่ยค่ะบรรยากาศนะคะตอนเย็นๆนะคะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะคลิปก็ ตอนแรกว่าจะพาไป ดูน้ำนะคะที่หนองนะคะว่าน้ำมาหรือยังนะคะแม่น้ำชงแม่น้ำชีนะคะแต่ในความรู้สึกก็ปีนี้คงจะไม่ท่วมนะคะเดี๋ยววันไหนที่แบบว่าว่างๆนะคะจะพา ออกไปดูนะคะเนี่ยค่ะคุณแม่ก็กำลังนั่งกินข้าวนะคะมากินข้าวด้วยกันนะคะ FC ค่ะเนี่ยค่ะ ก็ไปซื้อมาจากตลาดนะคะเนี่ยกับข้าววันนี้เป็นกับข้าวถุงทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะนะคะคุณแม่ก็กำลังนั่งกินนะคะนี่ค่ะบรรยากาศตอนเย็นๆวันนี้นะคะตอนแรกว่าจะพาไป ดูน้ำนะคะน้ำที่หนองนะคะแต่ว่าก็มีธุระนะคะไปทำธุระตั้งแต่เช้าเลยนะเสร็จก็เกือบบ่ายนะคะค่ำมาก็ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะก็เอาข้าวอะไรให้น้องหมานะคะแล้วก็ทำงานบ้านกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กนะคะก็ เลยไม่ได้ออกไปไหนนะคะก็วันนี้นะคะก็ นี่ค่ะกินข้าวให้ FC ดูนะคะนะคะคุณแม่ก็กำลังนั่งกินนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ FC นะคะทุกกำลังแรงใจเลยนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปของทัดดาวนะคะก็คลิปบ้านๆง่ายๆนะคะก็ ในครอบครัวนะคะชีวิตกิจวัตรประจำวันนะคะเดี๋ยวใกล้ออกพรรษาเราก็จะมีหมอลำมีรถแห่นะคะแล้วก็จะลุยงานต่อนะคะ พา FC นะคะไปชมรีวิวด้วยกันนะคะเดี๋ยวทัดดาวจะรีวิวให้ดูนะคะนะคะ วันนี้ก็เหนื่อยทั้งวันอาจจะพูดผิด กลับหน้ากลับหลังบ้างนะคะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะเนี่ยค่ะ กินข้าวกับคุณแม่ค่ะตอนเย็นๆแหนมก็อร่อยนะคะเพราะว่าเป็นร้านประจำนะคะซื้อประจำนะคะกินได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะถ้าแช่เย็นนะคะไม่มีปรุงมีเปรี้ยวนะคะแล้วก็ มะละกอก็เจ้าประจำนะคะมีแต่กับข้าวเจ้าประจำนะคะที่ไปซื้อนะคะร้านไหนที่อร่อยนะคะเราก็จะ อุดหนุนนะคะตลอดเลยนะคะนะคะ นั่งกินข้าวไปด้วยดูทีวีไปด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวพบเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ